ที่โรงแรมลินคอล์นพลาซ่าเมืองมอนเทเรย์พาร์ค เมื่อบ่ายวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา สภาหอการค้าไทยอเมริกัน จัดให้มีการประชุมแถลงข่าวแก่สื่อมวลชนไทย โดยมีกงสุลใหญ่นครลอสแอนเจลิส ดำรงใคร่ครวญ อัครราชทูตการเกษตร ระพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์เป็นประธาน
สามบาทสามสิบแปดเพราะคุณสัญญาเขาไว้
ร่วมด้วยผู้นำเข้าผลไม้ไทยทั้งสามราย
คนที่ไม่สัญญาเขาคิดสิบเก้าบาท
การประชุมครั้งนี้ได้กล่าวถึงปัญหาการหยุดชะงักการส่งออกผลไม้จากประเทศไทย
ซึ่งก็แพงอยู่ดี
ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันสิบเอ็ด เนื่องจากสำนักงานมาตรฐานสินค้าการเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือมกอช ได้เปลี่ยนแปลงบริษัทดูแลประสานงานการตรวจผลไม้เพื่อฉายรังสี จากเดิมคือ ที ยู ซี ซี เป็นบริษัทบัดดี้โคโคนัท หรือ บี ซี ซี ทำให้ผู้ส่งออกร่วมมือกันหยุดการส่งออก เพราะไม่สามารถรับเงื่อนไขของ บี ซี ซี ในเรื่องของการขึ้นค่าใช้จ่าย
เขามีคำตอบเขาบอกว่า
เครดิตไลน์ และเงินมัดจำ
เพราะว่าทางพวกคุณน่ะทางพวกผมอ่ะ
ยังผลให้กระทรวงเกษตรสหรัฐ
เป็นมาเฟีย
นัดพบทุกฝ่ายที่กรุงวอชิงตันดีซี และมีมติรับรองทั้งสองบริษัท และจัดส่งเจ้าหน้าที่สหรัฐกลับไปประจำประเทศไทยในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้ ส่วนบริษัท ที ยู ซี ซี ของดอกเตอร์สมโภชน์วรยเสวีนั้น รอการรับรองจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในประเทศไทย จึงจะให้บริการตามปกติได้